สวัสดีครับ น้องตอมทำอะไรลูกดูกล้องหน่อย น้องน้องตอมกำลังทำงานอะไรลูกฮะ
ทำงานเตฝุ่น
เตะอ้าวทำงานเตะฝุ่นเหรอพ่อใหญ่ เป็นยังใครบอกแล้วเนี่ยว่าทำงานเตะฝุ่น
ตอมไปกับแม่ไหม
ไปเลย
อ๋อทำงาน อ๋อทำงานเทปูนเหรอลูก
ไม่ใช่ตัวจะทำงานเทปูน
โอ้ทำงานเทปูน ไม่เป็นไรเดี๋ยวโตขึ้นมาจะไปให้ไปทำงานกับตาแจ็คไหมไปไหมลูก
ทำงานอยู่ตรงไหน
<laughs> ทำงานอยู่รางรถไฟนั่นแหละ
เกิดเนี่ยเผื่อได้ส่งอีกมาเพิ่ม
แม่ครับ แม่ครับอืมแม่ครับ แม่ครับแจ็คแจ็คจะไปเที่ยวอีกแล้ว
นั่นอยากไปไหมอยากไปลาวกับตาแจ็คไหมโอ้หลาน ตอนยังน้อยนี่ดูดูนะพ่อใหญ่นะว่าตอนยังน้อยเฮ็ดอย่างกับย่านมือย่านตีนเอานี่ล่ะ
อันนี้พื้นพื้นจะต่อได้ยังไง
เอากระปูให้น้องตอมไงลูกสวยไหมลูกลายนี้สวยไหมพื้นกระเบื้อง
นอนได้ไหมอ่ะ
นอนได้นอนเลยลูก โอ้ยเป็นยังไงนอนแล้วดีไหมดีมาโรงเรียนไหมลูกหึ
อืม
ดีไหม
มันจะได้เปิดแอร์แล้ว
โอ้จะให้พ่อตุ้มเอาแอร์มาใส่ด้านนอกเลยเหรอ
ใส่แอร์เลยเหรอลูก
แล้วก็บ้านบ้านบ้านหลังหนึ่ง
โอ้ยโทษพี่เป้
อันนี้บ้านดำไหมลูกบ้านอะไรเนี่ย
บ้านไม่ดำ
บ้านดำหลังไหนเหรอบ้านดำ
บ้านดำอยู่กูไม่นี่ บ้านบ้านสีดำนะ
บ้านสีดำเหรอบ้านนี้นะ
แล้วมันแล้วก็ขยับอ่ะ ไม่ดีอ่ะ
ปัญญาอะไรนะ
โคตรไม่ดีอ่ะ
แจ็บแล้ววันนี้
อืม อืม
เดี๋ยวแป๊บนึงมันอยู่ใส่ละล่องมันดู
เดี๋ยวนะ
ว่าอยากช่วยงานร้านก็ได้ <laughs> สร้างใหญ่